สวัสดีเจ้า นี่วันนี้แม่อุ้ยจะคั้นน้ำส้มเจ้า เอ่อ หมู่ เจ้าหมู่เป็นไปต่างจังหวัดมาเป็นซื้อส้มน้อยมาฝากเจ้า นี่แม่อุ้ยกำลังผ่านะ ผ่าแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คั้น นี่อุปกรณ์คั้น <laughs> ที่คั้นน้ำส้มน้อยเจ้า เนี่ย เดี๋ยวแม่อุ้ยก็เอาใส่นี่นะ เนี่ย อุ้ยก็เอาใส่นี่แล้วก็คั้น คั้นแบบโบราณ <laughs> คั้นแบบโบราณเจ้า อืม อืม นี่คั้นแบบโบราณนะ เดี๋ยวเราก็เอา เอาเปลือกมันทิ้งเจ้า เอาทิ้งไว้ข้างๆนี่ก่อนนะ อุ้ยจะคั้นน้ำส้ม ได้หน่อยเดียวเลยเจ้า เอาไว้ให้น้องมิ้นกิน คั้นน้ำส้ม อืม ไผ่เคยหันห้อง แบบโบราณนะเนี่ย <laughs> โบราณ คน คนทำกับโบราณเจ้า ส้มมีอยู่น้อยนะเจ้าเนี่ย อุ้ยคั้น คั้นน้ำส้ม มีเสียงลงกงเก้งตัวเจ้า ขอสุมาเจ้า ผ่าส้มไว้นี่นะ แล้วก็คั้น หวานแท้ๆเลยเจ้า หวานมันฉันคือเธอเนาะ นี่กำลังนี่อยู่ คั้นน้ำส้มเจ้า ใครอยากให้กินพ้อง คั้นมันบ่ได้นักหรอกเจ้า ได้น้อยเดียว อุ้ยคั้นให้น้องมิ้น ให้น้องมิ้นกับป้าอุ้ยกิน เดี๋ยวเราก็มากรองทันทีหนึ่ง กรองเอาเม็ดเอามันออกเห็นเตี้ยหน่อย มันก็ดีกว่าเรามาเอามือบีบอะเจ้า บีบบ่ไหว หน่วยมันน้อยๆ น้อยต่อมะนาวนี่เจ้า นี่ก็ไปยืมของแม่อุ้ยแป๊วมา แม่อุ้ยแป๊วเพิ่นให้ยืม แล้วก็ซื้อส้มมาให้ตัวเจ้า อุ้ยเป็นซื้อส้มมาให้หน่วยน้อยๆ เอามาคั้น ทำนำทำเอง แฮนด์เมดเลย <laughs> กระลงกงเกง เนาะ ไผ่ตันพ่องรุ่นนี้เนี่ยฮะ รุ่นนี้สมัยใหม่จะตันแล้วเนี่ย เฮียคนเดียวดังอีลงกงเก่ง หน่วยมันน้อยอะ หน่วยน้อยเต้ามะนาว เพื่อก็ใส่นี่ ใส่แล้วก็คั้น อืม ต้อง ต้องมีความพยายามหน่อยนะเจ้า ถ้าบ่มีความพยายามบ่ได้กินเด้อ วิถี วิถีแม่บ้านเนาะ แม่บ้านยุคเก่า ไม่ใช่แม่บ้านยุคใหม่นะ แม่บ้านยุค ยุคเก่า เดี๋ยวเป็นยุคไฮเทคแล้วเนาะ เขายังยุค ยุคโบราณอยู่ เจ้า ขอบคุณนะเจ้าที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อุ้ยกับน้องมิ้นนะเจ้า วันนี้ก็เป็นวันดีแถมวันหนึ่งเนาะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะเจ้า มีสุขภาพแข็งแรง ขอบคุณมากๆนะเจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่อุ้ยกับน้องมิ้นเจ้า สวัสดีเจ้า ไว้พอกันใหม่คลิปหน้านะเจ้า